จากตอนที่แล้ว หลังจากที่อาจารย์เสนกะเปิดเผยความลับของตนแล้ว ต่อมาอาจารย์ปุกุสะ ก็เล่าบ้างว่า เมื่อครั้งที่พระราชายังทรงพระเยาว์นะ พระองค์ทรงโปรดปรานกระผมมาก โดยพระองค์จะบรรทมหนุนขาของกระผมอยู่บ่อยๆ ด้วยรับสั่งแทบทุกครั้งว่า ขาของกระผมน่ะนุ่มดี แต่เหตุที่ขาของกระผมอ่อนนุ่มนะ ก็เพราะกระผมเป็นโรคเรื้อนที่ขา จึงใช้ผ้าหนาๆน่ะพันปกปิดไว้ไม่ให้ใครรู้ ความลับนี้น่ะกระผมบอกแก่น้องชายคนเดียวเท่านั้น แล้วต่อมาก็ถึงวาระของอาจารย์กามินทะบ้าง ถ้าพวกท่านไปที่บ้านของกระผมในคืนข้างแรม15 ค่ำเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงประโคมดนตรี คล้ายกับมีงานมหรสพ ที่เป็นดังนี้ก็เพราะว่า พอถึงวันสิ้นกาลปักษ์ทีไรเนี่ย ยักษ์ชื่อว่านรเทพเนี่ย ก็จะเข้าสิงในร่างของกระผมทุกครั้งไป ถึงตอนนั้นน่ะกระผมก็จะเสียสติ ส่งเสียงร้องครวญครางเห่าหอนเหมือนสุนัขบ้า เรื่องนี้น่ะไม่มีใครทราบเลย นอกจากลูกชายของกระผมคนเดียวเท่านั้น พอถึงวันแรม15 ค่ำ กระผมก็ได้ลูกชายนี่แหละ ช่วยจัดการขังผมไว้ในห้อง แล้วหาดนตรีมาประโคม เพื่อจะอาศัยเสียงมหรสพนั้นน่ะ กลบเสียงเห่าหอนของผม เอาละ อาจารย์เทวินทะ ถึงทีของท่านบ้างละ อาจารย์เสนกะเตือน ถึงท่านอาจารย์ไม่เตือน กระผมก็ต้องเล่าอยู่แล้วล่ะ อาจารย์เทวินทะเสียงอ่อน ครั้นแล้วจึงเริ่มเปิดเผยความลับของตน เป็นลำดับสุดท้ายว่า ท่านทั้งหลายนะสังเกตหรือไม่ว่า ในเวลาที่ไปเข้าเฝ้าพระราชาพร้อมกันนะ ท้าวเธอ เป็นต้องทรงทักทายปราศัยกับกระผมก่อนใครๆทั้งหมดทีเดียว ไม่ใช่เพียงนั้น ท้าวเธอยังทรงโปรดปรานกระผมมากเป็นพิเศษ และมักจะพระราชทานรางวัลให้กระผมทุกๆวัน วันละ8 กหาปณะบ้าง16 กหาปณะบ้าง บางครั้งก็มากถึง26 กหาปณะ มัวแต่อารัมภบทอยู่นั่นแหละ เลยไม่รู้สักทีว่าความลับของท่านน่ะคืออะไร อาจารย์ปุกุสะใจร้อน พานต่อว่าต่อขานอาจารย์เทวินทะยกใหญ่ นี่ละ ความลับของกระผมล่ะ ถ้าหากไม่คิดว่ากระผมกับท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ร่วมหัวจมท้าย ร่วมเป็นร่วมตายกันมาเนี่ย กระผมจะไม่เผยเคล็ดลับนี้เป็นอันขาดทีเดียว เคล็ดลับอะไรเล่าท่านเทวินทะ ก็รีบบอกมาสักทีสิ อาจารย์กามินทะถามด้วยอาการชักหงุดหงิด ก็ใจเย็นๆหน่อยสิ เหตุที่พระราชาทรงเห็นความสำคัญของกระผมก่อนใครน่ะ ก็เพราะอานุภาพของดวงแก้วมณี ซึ่งเป็นสมบัติตกทอดมาจากพระเจ้าปู่กุศราช ท่านทั้งหลายก็รู้นี่ว่า แก้วมณีดวงนี้น่ะ แต่เดิมเป็นของท้าวสักกะเทวาธิราช จอมเทพแห่งดาวดึงส์พิภพ ดังนั้นน่ะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า อานุภาพแห่งแก้วมณีนี้น่ะ จะอำนวยสวัสดิมงคลแก่บุคคล ผู้เป็นเจ้าของครอบครองอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว เอ แล้วท่านไปได้ดวงแก้วมณีนี้น่ะมาได้อย่างไรล่ะ พระราชาทรงโปรดพระราชทานให้เฉพาะท่านผู้เดียวอย่างนั้นหรือ อาจารย์กามินทะชักสงสัย ใช่ที่ไหนกันเล่า ของมงคลอย่างนี้น่ะ ใครเขาจะมอบให้กันง่ายๆ ท่านอย่าด้นเดาไปเลย ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟัง ว่าแล้วอาจารย์เทวินทะ ก็ย้อนอดีตของตนให้ทุกคนฟังว่า มีอยู่คราวหนึ่ง พระเจ้าวิเทหราช ทรงมอบหมายให้กระผมเนี่ย ได้นำดวงแก้วมณีของพระองค์มาขัดให้สะอาด กระผมรู้ว่าแก้วมณีดวงนี้น่ะเป็นของมงคล จึงคิดอยากจะครอบครองไว้ซะเอง ในที่สุด จึงตัดสินใจขโมยดวงแก้วมณีนั้นน่ะ มาด้วยอุบายที่มิให้พระองค์ทรงทราบได้ ครั้นแล้ว จึงนำไปมอบให้มารดาของกระผมน่ะ เป็นผู้เก็บรักษาไว้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้าเฝ้า มารดาก็จะนำดวงแก้วมณีนั้นน่ะ มามอบให้ผมติดตัวไว้แทบทุกครั้ง ท่านเอ๋ย ไม่น่าเชื่อเลยว่า ในเวลาที่กระผมเข้าเฝ้า แก้วมณีดวงนี้นะ จะสามารถบันดาลอานุภาพ ดึงดูดทรัพย์สมบัติให้กระผม ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย เรื่องอานุภาพของแก้วมณีนี้นะ ยังไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลย แม้แต่พระราชาเองก็ไม่ทรงทราบ เห็นจะมีแต่มารดาของกระผมเท่านั้นแหละที่รู้ แต่ถึงอย่างไรเนี่ย ผมก็มั่นใจว่า มารดาย่อมไม่คิดทำลายลูก มีแต่จะสนับสนุนส่งเสริมลูก ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้น ผมจึงกราบทูลว่า ควรบอกความลับแก่มารดาเท่านั้น เรื่องราวอันเป็นความลับเฉพาะตนที่อาจารย์ทั้งสี่ นำมาเล่าสู่กัน ไม่ต่างอะไรกับคนโง่เขลาเบาปัญญา ที่ผ่าอกของตน แล้วสาวไส้ออกมา พร้อมจะให้หมู่นกกาจิกกิน ช่างน่าสงสารอาจารย์เหล่านั้น ที่หารู้ไม่ว่ามโหสถน่ะ กำลังแอบฟังความลับทั้งหมด ของพวกตนอยู่ในถังข้าวใบนั้นเอง ฝ่ายมโหสถบัณฑิต เงี่ยหูฟังความลับของอาจารย์เหล่านั้นแล้ว ก็กำหนดจดจำไว้โดยละเอียด เมื่อต่างคนต่างเปิดเผยความลับของกันและกันจนหมดเปลือกแล้วเนี่ย จึงต่างกำชับกันว่า อย่าได้นำเรื่องนี้น่ะไปแพร่งพรายเป็นอันขาด จากนั้นอาจารย์เสนกะ ก็กล่าวปิดท้ายว่า นี่นะก็เป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว ที่พวกเราคิดจะกำจัดมโหสถ ที่เป็นเหมือนก้างขวางคอของพวกเราตลอดมา แต่นี้ไปนะ พวกเราจะไม่ต้องอยู่ในมิถิลานคร อย่างอัปยศอดสูอีกต่อไป ในเมื่อครั้งนี้นะ จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ฉะนั้นนะ ขอพวกท่าน จงอย่าได้ประมาทเผลอไผลเป็นอันขาด เอาละ เช้าตรู่พรุ่งนี้ พวกเราก็มาเจอกันที่นี่ แล้วจากนั้น ก็จะได้ร่วมมือร่วมใจกัน ฆ่าไอ้ลูกบ้านนอกนั่นให้สิ้นซากเสียที ทั้งหมดรับคำของอาจารย์เสนกะแล้ว ก็พากันลุกขึ้นแยกย้ายกลับสู่เรือนของตน บริวารของมโหสถเห็นอาจารย์ทั้งสี่กลับไปแล้ว ก็พากันมายกถังข้าวขึ้น มโหสถออกจากถังข้าวสารแล้ว ก็รีบกลับไปสู่เรือนของตนเช่นกัน บัดนี้นะ ความลับอันเป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายของอาจารย์ทั้งสี่ มโหสถก็ได้ทราบจนสิ้นแล้ว เท่ากับว่า มโหสถ ได้กุมชะตาชีวิตของพวกเขาไว้จนสิ้น เหลืออยู่แต่ว่า มโหสถน่ะจะทำอย่างไรเท่านั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร